ปราสาทตาควายปัจจุบันโดนเขมรยึด แล้วเราเนี่ยผู้เป็นคนไทยควรทำยังไงคำตอบก็คือทำใจ ก็สวัสดีพี่น้อง FC หัวหน้าเผ่า ไม่ได้เจอกันมานานพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องราวของ ชายแดนไทยกัมพูชา ปราสาทตาควายปัจจุบันโดนเขมรยึด แล้วเราเนี่ยผู้เป็นคนไทย ควรทำยังไง เราผู้เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยควรทำยังไง คำตอบก็คือทำใจ ทำใจให้กับพวก ขายชาติทำใจให้กับพวก อ่อนแอ อ่อนแอยังไง ถามว่ากำลังรบของทหารเนี่ยอ่อนแอไหม ผมมองว่ากำลังรบของทหารเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใด ทหารรบเต็มที่ทหารสู้เต็มศึกมีเท่าไหร่จัดเต็มที่จัดแบบเต็มระบบเลย แต่บุคคลที่เขาไม่สู้คืออะไร ก็คือปลายปากกาของนักการเมือง ทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนยึดไป กูได้มามึงเอาไปเนี่ย ท้ายสุดแล้วที่จะต้องโดนเอากลับไปคืนเนี่ยคืออะไร มันก็คือที่มาที่ไปของปลายปากกาของนักการเมือง ผมเนี่ยเป็นคนพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชา เดินทางไปปราสาทตะเมือนตลอด เดินทางไปปราสาทตาควายช่องอานม้าช่องโอบกช่อง กลางช่องบก เอ้า ในเมื่อตัวคุณเนี่ยมันยึดปราสาทตาควายได้ ผลตามมาของเราคืออะไรนะ ก็บอกไปแล้วเนี่ยว่าทำใจ ยุทธการปี 68จะไม่ต่างจากปี 54 ปี 54 เราเสียอะไรไปถามก่อน ปี 54 เนี่ยเราเสียเขาพระวิหาร เมื่อก่อนอดีตการที่ผ่านมาแม่งเขาพระวิหารเนี่ยเราสามารถเดินทางข้ามถนนดำ สะพานดำไปถึงเขาพระวิหารได้เลย แต่แม่งปัจจุบันนะ กูจะไปเที่ยวเขาพระวิหารแต่ละทีนะนนอ้อม อ้อมนู่น ประมาณเป็นพันกิโลอ้อมประเทศไปเข้าทางกัมพูชาคือง่ายๆก็มันตกเป็นของกัมพูชาไปแล้วเนี่ย เอ้า แม่งแล้วปราสาทตาควายอะ ในเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยไอ้กำลังไอ้ตัวปราสาทตาควายเนี่ยมันจะมีทหารไทยดูแลอยู่คู่กับทหารกัมพูชาก็คือทหารพรานฝั่งเราเนี่ย พอตกเช้าขึ้นเช้ามาปุ๊บฝ่ายทหารไทยเนี่ยขึ้นมา ประจำที่ตัวปราสาทฝั่งไทยก็ขึ้นฝั่งไทย เขมรก็ขึ้นฝั่งเขมรขึ้นมาสองนายต่างฝ่ายต่างสองนายต่างขึ้นมาดูแลร่วมกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ปะทะกันในวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ย 24 ตอนปะทะกันเนี่ย เขมรเนี่ยมันอยู่ในจุดภูมิศาสตร์ของการตั้งปืนกลเนี่ยมันได้เปรียบทางการไทย อยู่บนยอดเนิน 350 อย่างเงี้ย อยู่เนินที่มันได้เปรียบกว่าเราเนี่ย อ้าวสมมติว่าทหารไทยเนี่ยไปยึดเกาะตรงตัวปราสาทตาควายจะขึ้นเข้าไปตีเข้าไปยึดแล้ว ถามว่ายึดได้ไหม ในเมื่อแม่งภูมิประเทศสูงเด่นของเขมรมันวางกำลังอยู่ มันเล็งลงมาด้านล่างเนี่ยนะ มันก็โดนทหารไทย ทำไมทหารไทยแม่งสูญเสียชีวิตไม่รู้กี่นายแล้วเพื่อนผมเนี่ย ได้รับบาดเจ็บจากปราสาทตาควายเยอะมากเนิน350เยอะมาก เพราะว่ามันตรวจการเนี่ย ไอ้แค่มันส่องกล้องลงมาเนี่ยส่องกล้องลงมาปุ๊บมันหยอดลูกคอมาหยอดปืนกลมาเนี่ย ถามว่าฝ่ายเราเนี่ยมันจะเหลือไหม ทำไมฝ่ายเราขึ้นตีตาควายขึ้นตีเนิน350ไม่ได้สักทีเพราะว่าเราอยู่ต่ำกว่าเขา เขาจะอยู่สูง ไม่ใช่ว่าทหารเนี่ยมันไม่อยากจะเข้าตี ปัจจุบันเนี่ยทหารทุกนายเนี่ยก็รู้ดีอยู่แก่ใจแล้วว่าไอ้ปราสาทตาควายกับเนิน350เนี่ย ไอ้เขมรเนี่ยมันยึดอยู่ปราสาทตาควายที่เราเคยอยู่เนี่ยเขมรเนี่ยมันยึดอยู่ พอปะทะกันปุ๊บมันก็ซัดปืนกลจากข้างบนลงมาข้างล่าง45องศา ถามว่าฝ่ายไทยแม่งมี1กองพันมี1กองร้อยมันละลายไหมละลายไหมมันจะไปเหลือ มันก็ไม่เหลือมันต้องรักษาชีวิตตัวเองด้วยการร่นถอยออกไป ถ้าไม่รักษาชีวิตตัวเองต่างฝ่ายต่างขึ้นมาต่างฝ่ายเอาฝ่ายไทยขึ้นมาบี้ไปไปไปเป็นยังไงอะ เจาะทุ่นระเบิดไปก็เจาะไม่ได้โดนทุ่นเขมรซ้ำโดนลูกคอโดนระดมใส่เข้ามา มันจะไปเหลืออะไรอะนะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมองว่านะเรื่องการรบของทหารไทยอะมันไม่น้อยหน้าชาติใดในโลก นะ แต่ว่าจะขึ้นตีเนี่ยมันตียากลำบาก กำลังพลต้องสูญเสียเป็นร้อยชีวิตอ่ะ ถึงจะขึ้นตีได้อ่ะ ก็เลยทำให้ฝ่ายเราเนี่ยร่นถอยออกมาไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ อ่ะ ปัจจุบันเนี่ยไอ้ปราสาทตาควายหลังจากที่ไทยเนี่ยเคยดูแลร่วมกันเขมรมันก็จะเป็นทางเข้าในตัวปราสาทเดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดูแล้วกันมันเป็นทางเข้าตัวปราสาท จนปัจจุบันเนี่ยมันวางบังเกอร์วางกระสอบทรายไว้หมดแล้วปืนกลมันก็ตั้ง ช่องการวางปืนกลมีอยู่แค่นี้แต่ว่าปืนเนี่ยมันสามารถแกว่งได้360องศาเนี่ยแล้วมันตรวจการได้อะเนี่ย มึงมาดิกูตรวจการทุกวันอ่ะกูเจอมึงกูซัดมึงอ่ะ มันจะอยู่ได้ไหมล่ะฝ่ายไทยอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยต้องยอมรับความจริงให้มันได้ นะ ถ้าให้หัวหน้าเผ่าเปรียบเทียบระหว่างปราสาทตาควายกับปราสาทตาเมือนเนี่ย เรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย จุดไหนมันดีกว่ากัน เอาแน่นอนเลยนะที่ผ่านมาตะเมือนปราสาทตะเมือนธมเนี่ยเขมรก็ขึ้นมา ฝ่ายไทยก็อยู่เขมรก็อยู่ฝ่ายไทยก็อยู่ ปราสาทตาควาย ฝ่ายไทยก็อยู่เขมรก็อยู่พอรบกันปึ้งปังปึ้งปังปึ๊บ ปรากฏว่าปราสาทตาควายเนี่ยเขมรมันยึดไปเอามึงยึดไปเลย ปราสาทตาเมือนฝ่ายไทยเนี่ยยึดไว้ในเมื่อฝ่ายไทยยึดไว้อะยึดอยู่คำเดียวเลยว่าเขมรมึงห้ามขึ้นมาอีกปิด สร้างกำแพงปิดแม่งให้หมดมึงห้ามขึ้นมา ห้ามมาทำท่าทีขอขึ้นมาดูโน่นดูนี่แล้วพากำลังพล พากันมาอยู่กองกันอ้อเนาะจนสุดท้ายมันก็คิดว่าเอ้ยปราสาทตาเมือนเป็นของกูนี่ว่ะ มันก็ไม่ไปมันก็ไม่ยอมเลย นะ ในเมื่อยึดได้แม่งก็เอาไปเลยปราสาทตาควายเอาไปเลยใครจะไปเดินทางไปท่องเที่ยวอ่ะแม่งอยู่ลึกกว่าลึก ใครอยากไปเที่ยวให้พวกคุณ ปราสาทตาควายถามว่ามันสวยไหมมันสวยมาก มันเป็นแค่ปราสาทเดียวมันอยู่กลางป่าเลย แต่การท่องเที่ยวการเส้นทางเข้าไปเนี่ยมันลำบากกว่าปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนคุณเข้ามาทางพนมดงรักปุ๊บคุณไปทางหมู่บ้านหนองคนาคุณเข้าไปถึงเลยปราสาทตาเมือนสวยงามแม่งใหญ่ ใหญ่สวย แต่ปราสาทตาควายคุณเข้าไปคุณจะต้องเข้าไปตามเส้นทางลูกลงลูกรัง ดีไม่ดีแม่งเจอลูก BM21 ที่มันยังไม่แตก โดนตายหามาพอดี เดินทางไปยากเอาไปเลยปราสาทตาควาย แล้วก็ปิดต่างฝ่ายต่างปิดแม่ง พอมีข่าวออกมาปุ๊บประชาชนแม่งรับไม่ได้ทุกคนต้องยอมรับความจริงให้มันได้นะฮะไม่ใช่ ฝ่ายเราเก่งผมเจอเยอะ นะ ดูถูกเขมรเขมรโง่ดูถูกว่าเขมรพวกไอ้ขอทาน พวกไอ้โง่นักรบรองเท้าแตะ มันใส่รองเท้าแตะมันโง่จน มันสามารถยึดปราสาทตาควายได้เลยเหรอวะดูดิดูความโง่ของมันดิ ตาสีตาสาคนแก่ทั่วไปลุงป้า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 ทั้งหลายผมเจอตามโลกโซเชียลเขมรโง่เขมรขอทาน แม่งขอทานจนได้ตัวปราสาทตาควายไปก็แค่นั้นแหละ นะ เอาเลยปราสาทตาเมือนแม่งเราปิดไม่ให้มันเข้า ในเมื่อฝ่ายไทยยึดได้แล้วก็โอ้โหแม่งพี่น้องประชาชนร่วมกันเดินทาง มาเที่ยวเยอะปราสาทตาเมือนมันไปง่ายแล้วอีกอย่างมันสวย มันมี3ตัวปราสาท ปราสาทตาควายเข้าไปมืดมืดชิโดชิโดมองซ้ายมองขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแม่งมีแต่ป่า ไม่รู้จะโดนเขมรจับข้ามมาชาร์จเอาตัวไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะทหารเนี่ยมันไม่ได้แพ้ทหารเนี่ยแม่งไม่ได้รบแพ้นะ รู้ไหมใครแพ้ ถามกัน ไอคนที่มันยอมแพ้มันคือนักการเมืองนะทุกอย่างการรบอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงกะรงกะเหรี่ยงไทยใหญ่อะทุกพื้นที่มันเกิดขึ้นจากแม่งนักการเมืองล้วนๆนักการเมืองอ่อนแอก็แพ้ไปไอ้เหี้ยแม่งนักการเมืองจับฉลากขึ้นมาอย่างเงี้ย นักการเมืองไม่ได้มาเพราะความสามารถของตัวเองนะ นี่แหละ เห็นไหม ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยช่องอานม้า เมื่อก่อนเรายังยึดได้ครึ่งหนึ่งนะปัจจุบันนะ แม่งมันล่อไปทั้งหมดแล้วดูดิ ถามว่าทหารไทยแม่งมันยังกัดฟันสู้ไหมทหารมันสู้เต็มที่อยู่แล้ว ทหารเนี่ยเขาปกป้องประเทศชาติ แต่นักการเมืองปกป้องใครหัวหน้าเผ่าแม่งถามแค่นี้แหละสวัสดี